เวลา 19:24 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินด้วยเครื่องบินพระที่นั่งไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ในโอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย ในการนี้พลตรีจิราวัฒน์จุลากุล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 นายทหารราชองครักษ์กราบบังคมทูลรายงาน นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายเดชวิมลสุมาวงศ์อธิบดีผู้พิพากษาภาค 5 พลตรีสืบสกุลบัวระวงศ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 พลตำรวจโทประจวบวงสุข ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 นาวาอากาศเอกภูสิทธิ์ทิมเกิด ผู้บังคับการกองบิน 41 พร้อมข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่ 3 กราบบังคมทูลเชิญเสด็จรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังกองพลทหารราบที่ 7 ทุ่งยั้งทัพ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โดยตลอดสองข้างทางมีประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่น จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ถึงยังกองพลทหารราบที่ 7 ทุ่งยั้งทัพ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 7 ข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ การนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงกราบทรงศีลจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 7 ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ 7 และรองประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ 7 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือที่ระลึก ในการนี้ทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้ายคำจารึกพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมเป็นพระบรมรูปทรงสะพายพระแสงดาบด้านพระปฤษฎางค์ทรงม้าศึกประจำพระองค์ตรวจตราที่ตั้งค่ายทหารทัพหลวงณทุ่งยั้งทัพทำด้วยโลหะบรอนซ์สำริดขนาดความกว้าง 2.1 เมตร ยาว 5.35 เมตร สูง 7.35 เมตร น้ำหนัก 10 ตัน มีนายธวัชชัยศรีสมเพชรเป็นช่างผู้หล่อปั้นจัดสร้างเพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมอันหาญกล้าของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงมีความสัมพันธ์กับพื้นที่ตั้งหน่วยที่ได้กำหนดฉายาพื้นที่ตั้งกองบัญชาการกองพลทหารราบที่ 7 ให้สอดคล้องกับประวัติศาสตร์ว่าทุ่งยั้งทัพและเทิดพระเกียรติรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงกอบกู้เอกราชของชาติอีกทั้งเป็นสถานที่เคารพสักการะของกำลังพลประชาชนทั่วไปตลอดจนเป็นสถานที่ศึกษาเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อันมีคุณค่ายิ่งต่อไป ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกองพลทหารราบที่ 7 ทุ่งยั้งทัพอำเภอแม่ริมในครั้งนี้มีราษฎรมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตลอดสองฝั่งถนนที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านทุกคนพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองโบกธงพระปรมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยสทพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญซึ่งต่างปลื้มปิติที่ได้ชื่นชมพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงโบกพระหัตถ์และแย้มพระสวนให้แก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จขณะที่รถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนผ่านอย่างช้าๆเวลา 20:56 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณียังท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่โดยมีข้าราชการและประสบกนิกรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จทรงโบกพระหัตถ์แย้มพระสวนโดยประสบกนิกรต่างพร้อมใจกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญ